ค่ะวันนี้ถึงท้ายคาบแล้วพวกเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันมาบ้างคะ
คำควบกล้ำครับ
คำควบกล้ำว่าเป็นยังไง
เป็นคำควบแท้ควบไม่แท้ครับ
ควบแท้กับควบไม่แท้ควบแท้เป็นยังไงคะ
ตัวหลังกับตัวหน้ารวมกันและจะออกเสียง
อ่านออกเสียงควบกันเลยใช่ค่ะถูกต้องมีคำไหนบ้างคะ
คลายครับ
ร้องเพลง
คลาย
ได้
หลัก
กลับ
ตักกำครับ
ตากตำ พื้นเพลง คำไหนคะ คำอะไรบ้าง หมดหรือยัง
กระครับ
คะ ขระได้ค่ะแล้วคำควบไม่แท้ล่ะ
ชิงครับ
ถูกก็ได้ค่ะเก่งมาก
คำว่าชิงครับ
จริง
ใคร
อะไรอีก
ใครครับ
พุทราไซ
อินทรีย์ครับ
อินทรีย์
มัตรีครับ พลัง
มัสซีได้
เสริมครับ
คะ เสริม
ทราบครับ
ทราบ ต้นไทรค่ะเก่งมากเก่งมาก หลังจากนี้เราสามารถนำคำควบกล้ำที่เราเรียนรู้ในคาบนี้เราสามารถไปใช้ประโยชน์ในด้านไหนบ้าง
ห้องสมุดครับ
ไปห้องสมุดไปทำอะไรคะ
ไปอ่านหนังสือ
ไปอ่านหนังสือ อ่านหนังสือต้องอ่านให้ถูกต้องนะคะว่าคำไหนเป็นคำควบกล้ำอ่านออกเสียงให้ชัดเจนคำเป็นคำตายอ่านออกเสียงให้ตรงตามมาตราตัวสะกด ตามอักขระพิธีนะคะ แล้วเรื่องอะไรอีก
การเรียงความครับ
การเขียนเราสามารถเขียนเรียงความเขียนคำขวัญให้เขียนตามคำควบกล้ำอ่านเขียนให้ถูกต้องนะคะ แล้วจากกิจกรรมจากการทำงานเมื่อกี้เราได้อะไรบ้างคะ
ได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่าง เนี่ยค่ะเมื่อที่ครูให้ทำเป็นคู่เมื่อกี้เราได้อะไรบ้าง
ได้ทำการอ่านออกเสียง
การอ่านออกเสียง
การเขียน
การฝึกเขียนค่ะ และการกล้าแสดงออกด้วยไหมที่เพื่อนออกไปนำเสนอค่ะการสามัคคีด้วยที่ทำงานเป็นคู่เราต้องแยกว่าคนนี้อ่านคนนี้เขียนเพื่อจะได้งานของเราจะได้สำเร็จไปด้วยดีนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะหลังจากนี้นักเรียนก็คงจะนำคำควบกล้ำที่ครูสอนเนี่ยไปฝึกอ่านฝึกเขียนในชีวิตประจำวันได้ไหมคะ ค่ะ
นักเรียนนั่งเรียบร้อยนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครูค่ะขอบคุณค่ะนักเรียนนั่งลงได้เดี๋ยวเตรียมตัวเรียนคาบต่อไปนะคะ
ขอบคุณครับคุณครู
ค่ะอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนที่เรียนไปด้วยนะคะจะเรียนเรื่องต่อไปในคาบต่อไปค่ะ